หมดความเชื่อผมเชื่อว่าโลกจะผันผวนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ถือทองคำเนี้ยไม่เกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ผมเชื่อมากกว่าว่าเทคโนโลยีมันจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าผมถือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เอิร์ธมีมุมมองไงกับเออการไปต่างประเทศกับเรื่องค่าเงิน
ขอโทษนะครับพี่คริสผมแลกตั้งแต่ สามสิบแปด หักค่าเงินปัจจุบัน สามสิบเอ็ด นะ สาม ปี return ของผม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ซี เอ จี อาร์ ครับพี่
ค่าเงินหายไปปีละ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้กระทบ
ค่าเงินมันเป็นอะไรที่มันไม่น่ากังวลขนาดนั้นนะ เอาจริงๆนะครับ ถ้าโลกของเรา transaction global transaction ยังใช้ดอลลาร์อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงยู
อืม
เอส ก็ยังมีความสำคัญครับ ถ้าคุณกังวลเรื่องค่าเงินคุณได้กำไรแล้วคุณ rebalance คุณเก็บเข้าฝั่งไทยไหมล่ะ เวลาที่ค่าเงินมันเด้งกลับอะไรเงี้ย มันมีวิธีจัดการอีกเยอะมากมายครับ อย่ากลัวเพราะว่าเรื่องค่าเงิน อย่ากลัวเพราะว่าแค่ภาษี เพราะว่าถ้าคุณไม่มีกำไรอันนั้นน่ากลัวกว่าในระยะยาว
คือ framework เอิร์ธลงทุนระยะยาวขนาดไหนหรือยังไงเพราะว่าวันนี้คนที่ไปลงต่างประเทศก็กังวลเรื่องนี้เอิร์ธเอิร์ธติดคำนึงขึ้นมาเรื่องค่าเงินเพราะว่า
อืม
the better returns เนี่ย
ครับ
หลักๆคือไปสู่ต่างประเทศนะเอิร์ธ
อืม ใช่ครับ จะเป็นหุ้นอเมริกาล้วนๆเลยอะไรเงี้ยใช่ๆ
ใช่ไหมครับ โอเคก็คือปูฐานจากคนไทยที่ไม่เคยลงทุนหุ้นมาเต้เนี่ยจับมือเลย
อืมๆ ใช่ครับ
สอนตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงหนึ่งไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นพอไปต่างประเทศเมื่อกี้มันเลยมีคำว่าค่าเงินออกมาผมก็เลยพบหลายคนที่เป็นนักลงทุนหุ้นไทยนะ
ใช่ครับ <chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
คือเขาอาจจะไม่อยากไปต่างประเทศเพราะว่าเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยดูสิโอเคหุ้นอเมริกา
อืม
return สูงแต่หากค่าเงินกลับมาใช้แล้ว
ครับ อืม
เออก็ไม่ได้ return สูงขนาดนั้น
อืม
เอิร์ธมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องค่าเหมือนกับว่าความสำคัญของค่าเงินและในหนังสือมีมีพูดถึงเรื่องนี้ไหม เพราะว่าในมุมผมเนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้ใส่ใจกับค่าเงินมากขนาดนั้นนะถ้าเราจะอยู่
ครับ <chuckles>
long term return จริงถ้าเราถ้าเราตั้งพอร์ตเป็น
ใช่ๆอืมๆ
long term เนี่ย ค่าเงินมันก็อาจจะจะไม่ได้ matter กันแต่ว่าแต่ว่าเอิร์ธมีมุมมองไงกับเออการไปต่างประเทศกับเรื่องค่าเงิน
ขอโทษนะครับพี่คริส ผมแลกตั้งแต่ สามสิบแปด หักค่าเงินปัจจุบัน สามสิบเอ็ด นะ สาม ปี return ของผม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ซี เอ จี อาร์ ครับพี่ <chuckles> แล้วจะมาบอกว่า
ค่าเงิน ค่าเงินหายไปปีละ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กระทบ
ไม่ได้กระทบเลยพี่เอาจริงๆแล้วเราอยู่
อืม
long term อ่ะ
อืม
มันก็เป็น cycle ของมันที่จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ขึ้นไป
อืม อืม
สามสี่ สามห้า สามหก คือเรา long term จริงๆอ่ะพี่ เราไม่ได้แบบ
อืม
day trade อย่างที่ผมบอกครับ
อืม
ค่าเงินมันเป็นอะไรที่มันไม่น่ากังวลขนาดนั้นนะ เอาจริงๆนะครับ ถ้าโลกของเรา transaction global transaction ยังใช้ดอลลาร์อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงยูเอส
อืม
ก็ยังมีความสำคัญครับ ธนบัตรที่ถูกธนาคารเข้าซื้อทุกวันทุกปีทุกเดือน ก็ไม่มีอะไรจะต้องกังวลขนาดนั้นเลยพี่ในระยะยาวๆอ่ะ
อืม
แม้ว่ามันจะแบบโอเคมันอาจจะมีความเสื่อมค่านี้ผมไม่เถียง
อืม
มันจะลดความน่าเชื่อถือลงใช่ไหมมันก็มี บริกส์ เข้ามาอะไรเงี้ย ก็ไม่แปลกครับ
อืม
แต่มันอยู่ที่ risk management ของเรามากกว่าในระหว่างทางว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าคุณกังวลเรื่องค่าเงินคุณได้กำไรแล้วคุณ
อืม
rebalance คุณเก็บเข้าฝั่งไทยไหมล่ะ เวลาที่ค่าเงินมันเด้งกลับอะไรเงี้ยมันมีวิธีจัดการอีกเยอะมากมายครับ
อืม
อย่ากลัวเพราะว่าเรื่องค่าเงิน
อืม
อย่ากลัวเพราะว่าแค่ภาษีเพราะว่าถ้าคุณไม่มีกำไรอันนั้นน่ากลัวกว่าในระยะยาว
อืม อืม โอเค
<chuckles>
ฉะนั้นชัดเจนเรื่องค่าเงินว่าเอิร์ธเองก็
ใช่ ไม่เลย
ไม่ได้กังวลแล้วก็แนะนำคนที่จะไปต่างประเทศก็ไม่ไม่ควรกังวลเรื่องค่าเงินเท่ากับสิ่งที่คุณเลือกลงทุนในหุ้น
ไม่ไม่เลย
ยูเอสมากกว่าเนอะโอเคถ้าคุณไปเนี่ยเลือกตัวที่ดีจัด
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ อืม
framework ให้ถูก
ใช่ครับ
นะครับอ่าโอเคถ้าค่าเงินอันนี้เคลียร์ถึงแม้พี่ พี่คิดว่าหลายคนยังกังวลนะจากประสบการณ์พี่ว่าหลายคนกังวลอ่ะแต่ว่าขอขอข้ามอันนี้ก่อนแล้วเอิร์ธมองไงคือคือ
กังวลกังวลอยู่แล้วกังวลอยู่แล้ว ใช่
framework เอิร์ธลงทุนระยะยาวขนาดไหนหรือไงเพราะว่าวันนี้คนที่ไปลงต่างประเทศก็กังวลเรื่องนี้เอิร์ธอืม
อืม ก็คงยาวๆมากๆเลยพี่ ก็ผมตั้งเป้าไว้สักประมาณ โอ้โห ตอนนี้ก็แค่ สามสิบ เองนะ
อืม
มันยังมีเวลาแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีใน cycle ของโลกของการลงทุนอีกเยอะเลยอะพี่ อีกนานเลยครับยาว
โอเค แสดงว่าคนที่กังวลเรื่องภาษีค่าเงินอาจจะเป็นคนที่สายป่านลงทุนไม่ยาวต้องรีบดึงเงินกลับมาเนอะแต่คนที่ยิ่งยาวยิ่งอืม
ใช่ๆๆก็ อืม อย่างที่ผมบอกครับว่าไปจัดการหลังบ้านให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาลงทุนเนี่ยแหละปัญหาเลย เพราะตลาดเวลามันผันผวนมันปรับตัวแรงอ่ะ
อืม
คือ
อืม
คุณไม่ได้ตายเพราะว่า asset นะ คุณตายเพราะว่าคุณขายด้วยความที่ไม่เข้าใจตรงนี้แหละ
อืม
คุณลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย thesis เราการลงทุนคืออะไรวะ ไม่รู้เลย
อืม
แล้วเราจะถือไปเพื่ออะไร เป้าหมายเราคืออะไรวะ
อืม
แล้วเราจะสบายใจไหม มันจะลงต่อไหม เราไม่เข้าใจตรงนี้เลยพี่
อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่า
ครับ
อ๋อ มันก็ลงแค่เพราะว่ามันมีเนี่ยแหละ ทรัมป์มันป่วนตลาดหุ้นฟิวเจอร์เนี่ยที่มันแดงอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เพราะมันป่วนเนี่ย
อืม
มันก็เป็นปัจจัยภายนอก
ครับ
มันไม่ได้กระทบอะไรเกี่ยวกับธุรกิจภายในบริษัทที่มันจะเติบโต scale up ได้เลยอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ใช่
โอเคดีมาก
มองในระยะยาวดีกว่า
เพราะฉะนั้นอ่ะไปต่างประเทศกันแล้วก็คู่มือ Better Returns มีอยู่แล้วนะตรงนี้
แต่แต่แต่ว่าผม
อืม
เอาใส่ไว้นิดนึง เพราะว่าเป้าหมายมันไม่เหมือนกันอย่างที่ที่ผมบอกพี่คริสว่า
อืม
ผมลงทุนหุ้นต่างประเทศเพราะว่าอยากเกาะเทรนด์อนาคต
อืม
แต่ถ้าคุณสบายใจในการถือหุ้นไทยคุณไม่ผิดไม่ผิดเลยใช่คุณต้องคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน
โอเค อ่ะ ซึ่งผมพูดตรงนะผมก็เชื่อมันก็มีเพชรในตมในหุ้นไทยนะต้องมีแน่นอน
ใช่ใช่ใช่มีมีมีครับ
อืมต้องมี คนที่ทำการบ้านเยอะๆเนี่ยต้องต้องหาได้แน่ๆนะครับอืม
มีครับธุรกิจในประเทศไทยดีๆเยอะมากอะไรเงี้ยก็ต้องดูเรื่องผู้บริหารแล้วก็ศักยภาพดีๆสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยใช่ครับธนาคารก็ไม่แย่เนาะได้ปันผลปี
อืม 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 อืม
เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โคตรดีเลยถ้าเงินต้นคุณเยอะแล้วคุณไม่อยากรับความผันผวนผมว่าในเมืองไทยดีครับ
โอเค แต่ว่าด้วยการศึกษาหุ้นของเอิร์ธด้วย
อืม ครับ
แนวทางการลงทุนอาจจะเหมาะกับหุ้นต่างประเทศมากกว่าถูกไหมโอเคเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีมีตรงนั้นโอเคขอบคุณเอิร์ธที่ที่พูดให้เคลียร์นะครับว่าไม่ใช่ว่าไทยจะไม่ได้ไม่เป็นโอกาสแต่ว่าด้วยความถนัดอย่างนี้
แน่นอนครับพี่เออใช่ใช่ เวของครับ ครับ ใช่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 
อ่ะคราวนี้ เข้าเข้มข้นเลยเราได้เอิร์ธมาร่วมออกรายการเราเนี่ย
ครับ
อาทิตย์ที่สองของ ปีสองพันยี่สิบหกพอดีเพราะฉะนั้นปีปีนี้ยังเหลือเวลาสิบเอ็ดเดือนครึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ <chuckles> ครับพี่
เราอยากถามเอิร์ธว่าจริงๆปีนี้ เอิร์ธมีเป็นโฟกัสใน asset หรือเรื่องไหน
อืม
มากเป็นพิเศษไหมไม่ได้จะพูดในมุมว่าราคามันจะขึ้นนะแต่ว่าอาจจะแบบ
อืม เข้าใจเข้าใจครับ
ศึกษาแล้วแบบอาจจะต้องออกมาถ้ามันอันตรายหรือว่าจริงๆถ้าเป็นโอกาสก็เข้าอย่างเงี้ยเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีหลายตัวให้เล่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ ไอ โอ้โห เราเห็นการบูมแล้วหุ้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เอไอปีแล้ว แต่หลายคนบอก เฮ้ย ไปศึกษา เอ ไอ ตั้งนานสุดท้ายถือทอง ถือ silver ดีกว่านะ หรือถือ copper อะไรเงี้ยอ่ะมันก็ตรงนี้ก็มา
<chuckles> เออ ใช่ๆใช่ๆ ๆ
หรือกลับกันก็คือคนที่เติบโตมาจาก
<clears throat>
บี ที ซี แต่เพิ่งมาเพิ่ม position size ปีที่ผ่านมาใน Bitcoin ก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะเจ็บตัวไปเนอะเพราะว่า timing มันผิดอะไรเงี้ยวันนี้ Bitcoin มันขาลง
ใช่ๆๆ ใช่ครับ อืม ๆ
สองพันยี่สิบหก asset ไหนเอิร์ธปีนี้
ปีนี้เหรอ ถ้าผมยังมองหุ้นเทคโนโลยีเหมือนเดิมเลยพี่ อย่างที่บอกว่าโลกมันผันผวนมาก
อืม
ยังไงธีม Space กับพวก Defense ก็มาแน่นอน อันนี้ อันนี้ผมชอบ
อืม อืม
ก็ผมก็อาจจะศึกษาเรื่อง เรื่องนี้ไปแบบทั้งปีอะ คิดว่านะครับ
อืม
ก็เราอาจจะมองเทคโนโลยี เพราะว่าผมชอบ ชอบเทคโนโลยีครับ พี่คริส
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สนใจอีก asset หนึ่งในปีนี้ก็จะเป็น Bitcoin มากกว่า เพราะว่ามันรู้สึกว่า เออ มันน่าเก็บดีนะ ช่วงนี้อะไรเงี้ย
อืม
เรา rebalance มาแล้วก็อยากเก็บ Bitcoin ละ ช่วงเนี้ย อยากเพิ่ม
เฮ้ย timing เอิร์ธดีมากนะ เพราะว่าเราคุยกันที่เอิร์ธบอก ห้าหกเดือนก่อนเนอะตอนนั้นเอิร์ธเพิ่งบอกว่าจริงๆตอนนั้นเอิร์ธมองทองคำมากกว่าบิตคอยน์
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
โอเค แต่วันนี้คือการว่าด้วย
<chuckles> Bitcoin
timing ที่ทองคำมันขึ้น
อ่าอ่า
บิตคอยน์ลง
อ่าอ่า
วันนี้เริ่มมาสนใจบิตคอยน์
โอ้ยตอนที่เราคุยกันทองคำตอนนั้นมัน สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย อย่างนี้เนาะยังไม่สี่พันใช่
ใช่ใช่แล้วบิตคอยน์หลักแสน
ใช่ใช่ใช่แล้วตอนเนี้ยผมก็เลยมองว่าเอ่อทองคำผมไม่มองแล้วแต่ก็ยังมีเก็บไว้นิดหน่อยครับอีกพอร์ตหนึ่งอะไรเงี้ยตอนเนี้ยมองบิตคอยน์แล้ว
อืม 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 อืม
ใช่เพราะว่าแต่ว่าบิตคอยน์มันก็จะแกว่งๆแถวเนี้ยแปดหมื่นเก้าหมื่นเนี้ยแต่เออเนี่ยผมผมผมชอบผมอยากเก็บ
อืม แล้วส่วนตัวของเอิร์ธมองบิตคอยน์อย่างเดียวหรือว่ามีเหรียญอื่นด้วย
<chuckles> ครับ เอาอีกแล้ว เอ่อบิตคอยน์ Ethereum ครับสองสองเหรียญไม่ไม่กล้าไม่กล้าเหรียญอื่นเลยยังยังไม่กล้าขนาดนั้น
สองอย่างโอเค โอเคบิตคอยน์
ครับ
Ethereum นะ
ครับ
อืมทองคำแพงแล้ว แต่ก็แพงทุกวัน silver
<laughs> แพง ใช่
silver copper อย่างอื่น
copper
มาแบบเล่นมาปีนี้
ปีนี้ silver ไม่ได้ติดเอาไว้เลยพี่ใช่
ลงไหมครับ
copper ก็ไม่ไม่ได้ติดครับติดแค่ทองคำเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็เชียร์มาตลอดตั้งแต่ต้นปีแล้วตั้งบอกว่าเออถือทองคำนะเพราะว่ามันจะผันผวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละอะไรเงี้ย
อืม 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 โอเค
ใช่ใช่ผมหมดความเชื่อผมเชื่อว่าโลกจะผันผวนสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ถือทองคำเนี้ยไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อ่า
แต่ผมเชื่อมากกว่าว่าเทคโนโลยีมันจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าผมถือ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอเค
ครับ
ถ้าขออนุญาตถามหน่อยเพื่อเราคุยเรื่อง tech มาเยอะละเอิร์ธบอกแล้วเอิร์ธชอบ
ครับ
tech นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ทองคำบิตบิตคอยน์เอิร์ธก็อธิบายละว่าอาจจะซื้อแต่ว่าเอิร์ธเองก็ไม่ได้แบบอ่าไม่ได้อยากให้เอิร์ธอธิบายเรื่องบิตคอยน์ยาวแล้วเราคุยในรายการเอิร์ธบอกโอเคนั่นแหละมันมีเทรนด์ไหนไหมที่
ใช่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 
Earth Evans จะแบบ study มากขึ้นในปีนี้พี่แค่ยกตัวอย่างนะว่าแบบนอกจาก tech เพราะว่าเอิร์ธเริ่มรายการมาเอิร์ธก็บอกว่าเฮ้ยพี่สุดท้ายสุขภาพมันสำคัญว่ะ
อืมอืม ใช่
แล้วเอิร์ธก็เป็นคนออกกำลังเยอะแล้วคือแบบหรือว่ามันมีหุ้น
ใช่ใช่ครับ
sector อื่นเทรนด์อื่นสุขภาพหรือมีเรื่องอะไรไหมที่เอิร์ธมองว่าจะจะเริ่มมาในสองพันยี่สิบหก
อืม ถ้าผมอยากแชร์จริงๆผมอยากให้คนที่พัฒนาตัวเองมากๆถึงจุดหนึ่งอ่ะผมหันมารักษาสุขภาพดีกว่ารักษาสุขภาพกับ
แต่ไม่ใช่ในมุมหุ้นเห รอ
development memory ไม่ไม่ได้มุมหุ้นดีกว่าพี่
อืม
<coughs> ใช่เพราะผมผมอยากให้ใช้เวลากับคนในครอบครัวมากๆดีกว่าครับใส่ใจเขาดีกว่าเพราะว่าเราบริหารพอร์ตได้ถ้าบริหารชีวิตแล้วมันพังอ่ะมันมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะพี่ใช่ผมว่าเรา
อืม อืม อืม
ถ้าถ้าปีนี้ที่ผมจะ concern ผมจะใช้เวลากับลูกมากกว่าพี่ผมไม่ต้องมานั่งพัฒนาตัวเองอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วอะเพราะว่ามันก็ถึงจุดหนึ่งที่ผมเหนื่อยมากพอแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม โอเค อืม
ใช้เวลากับลูกบ้างแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปดีกว่า
แสดงว่าเอิร์ธไม่ได้หมายความว่า
อืม
เทรนด์พวกนี้ไม่ใช่แต่เอิร์ธคงไม่ได้ไปศึกษาเพื่อจะไปหาหุ้นในเทรนด์เหล่านี้ละเพราะว่ายุดเอิร์ธอยู่ในจุดที่จัดระเบียบจัดพอร์ตแล้วก็เป็น
ไม่เลยพี่ ใช่ครับ
chapter
ใช่
ที่ก้าวมาข้างหลังละที่พร้อมแล้วที่จะ
ใช่ครับ
stabilize growth อย่างเดียวโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับถามถึง
ใช่ครับพี่
Earth Evans นะครับ ปิดท้ายในวันนี้ครับวันนี้เราเห็น
ได้
Earth เนี่ย ทำเพจนะครับจากเริ่มต้นเพจส่วนตัววันนี้เพจส่วนตัวผู้ติดตามเกือบ สองแสน ท่านละนะครับ
ครับไวมาก
ทำหนังสือมาวันนี้ก็ ขายดิบขายดีมากต้องบอกว่า
โอ้ครับ
ได้เห็นได้ข่าวว่าเซ็นข้อมือเจ็บเลยนะตอนนี้คนเข้ามาอืม
ใช่ก็หนึ่งเดือนแรกก็ห้าพันเล่มเลยพี่แล้วแฟนเพจคือน่ารักคือ
อืม โหยินดีด้วยอืม
เขาไม่ถามหาสารบัญ พี่จะมีหนังสือที่ไหนเขาไม่ถามหาสารบัญกันอะมันไม่มีนะ
อืม คือไม่ไม่ได้บอกไม่สนใจอะไรขนาดนั้นนะแค่เอิร์ธเขียนคืออืม
ใช่ ใช่แล้วผมบอกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ
อืม
pre-order สองเดือนพี่
อืม
<laughs> มันจะมีมี
สองเดือนด้วย
มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่แบบเออรอหนังสือสองเดือนแล้วไม่เห็นสารบัญไส้ในอะไรเงี้ยเออแต่เขาไว้ใจเราอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
เพราะว่า framework เราเราชัดตั้งแต่หน้า Facebook เราแจกฟรีเราให้อ่านฟรี
อืม อืม
แต่ว่าถ้าคุณอยากสนับสนุนเรา ถ้าคุณอยากจะมี framework ที่แบบโอเคจัดเรียงมาเลยที่ไม่ต้องมีเอกสารที่มันกระจัดกระจายอ่ะผมก็ก็สนับสนุนผมได้
อืม อืม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าคุณยังมีงบประมาณที่น้อยจำกัดอะไรเงี้ยคุณลองมาศึกษา
อืม อืม
ดี เอ็น เอ ของเจ้าของเพจ Facebook ก่อนก็ได้
อืม
เอ้ยมันถูกจริตกับเราหรือเปล่า มันมีประโยชน์ไหมในการศึกษา เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคนที่มาติดตามผมมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ จะถูกจริตเนาะ แล้วก็บางคนก็จะหยิบใช้ยกประโยชน์ไม่ได้ไปซะทุกอย่างหรอกอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราหยิบ framework ไหนที่มันใช้ประโยชน์ได้ หรือว่าเอาไปใช้ในชีวิตในการบริหารชีวิตบริหารพอร์ตได้
อืม
คุณก็ติดตามผมในจุดนั้นก็ได้ไม่ต้องเสียเงินก็ได้ครับ
อืม
หน้าปักหมุด Facebook อันนี้คืออ่านฟรีตลอดชีวิตเลย
โอเคก็เริ่มปักจาก Facebook แล้วถ้าเกิดว่าชอบมูลค่าที่
ถูกต้องครับ
เอิร์ธเพิ่มให้ความรู้ที่มอบให้เนี่ยถ้าอยากศึกษาจริงๆแบบรวมเล่มเลยเก็บพกไปไหนติดตัวได้แล้วก็
ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าอะไรไม่ต้องไปนั่งกดลิงก์หลายๆลิงก์นะก็คือเล่มนี้รวมไปหมดแล้วโอเค
ใช่ๆไม่ต้องนั่งกดลิงก์ จบเลยครับใช่ครับ
ถามหน่อย ถ้าคนเล่นสั้นหรือในหมู่เทรดเดอร์เล่มนี้มีประโยชน์ไหม
อืม ในในเรื่องของ mindset มากกว่าครับพี่ แต่ถ้า
อืม
วิธีการ framework อ่าอาจจะไม่เหมาะ เพราะว่ามันมันคนละสไตล์กันเลย ของผมจะเป็น
อืม
long term แบบเทรดแบบยาวๆเลยถือยาวๆจริงๆ
อืม
อะไรเงี้ย เรามอง business model เป็นแบบไหนประมาณไหน เพื่อจะเก็บ
โอเค
ให้มัน compounding อะครับ การทบต้นไป เพราะมันต้องใช้ระยะเวลาพี่พี่คริส
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะสายเทรดอันนี้อาจจะไม่เหมาะสักนิดนึง
อืม
ใช่ครับ
อืม
แต่อุดหนุนได้
อ่าแต่อุดหนุนได้
<laughs> อุดหนุนได้ อุดหนุนได้ อุดหนุนได้
<laughs> โอเค
ไม่ผิด
อ่าเข้าหน้าเพจก่อนนะสายเทรดลองเข้าไปดูกันคุณอาจจะเปลี่ยนสายนะคือพอยของพี่เนอะหลายคนจะเปลี่ยน
ใช่ใช่เพราะเพราะจริงๆจริงๆสายเทรดอ่ะก็ซื้อเล่มนี้เยอะแล้วก็รีวิวก็มีนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเออได้
อืม
mindset อะไรไปต่อยอดหลายๆอย่างเหมือนกัน
จริงยกตัวอย่างได้นะครับเพราะเราก็มีเทรดเดอร์ตามเยอะอืม
ใช่ เออใช่ก็มีเอ่อคุณอลิสเวโรนิก้าคือเขาเป็นเพจ Facebook อะครับ คือผมก็เออแล้วก็มีโอ้มีมีหลายมีหลายเจ้าอยู่นะ
อืม แต่เขามองในมุมของ mindset ที่ได้จากเล่มนี้ไปใช้ได้
ใช่แล้วก็พี่คิงแมวบินก็มีนะ คืออันนี้เขาจะเทรด
อืม
option โดยเฉพาะเลยแต่พอเขาได้อ่านตรงนี้
อืม
framework ของเรา อ๋อ มันเป็น fundamental แบบแนวแบบเออ bottom up จริง ๆ นะอะไรเงี้ย
อืม
มองลึกธุรกิจอ๋อมองประมาณนี้เหรอ
อืม
อะไรเงี้ย ใช่ครับ ใช่
นี่แหละครับผมเลยกลับมาถามนะครับคุณเอิร์ธเพจส่วนส่วนตัวเป็น สองแสน
ครับ
หนังสือออกมาก็ขายดีขายดีมาก
<chuckles> ก็ขายดีครับพี่
ห้าพันกว่าเล่มแล้ว
ใช่ครับ
next chapter ของเอิร์ธจะมีอะไรออกมาให้ประโยชน์ต่อสังคมนักลงทุนให้กับคนไทยที่อยากจะวางแผนการเงินการลงทุนต่างๆเนี่ยเริ่มจากศูนย์ไปหนึ่งได้เนี่ยมีมีผลงานอะไรเตรียมไว้ไหมครับ
อืม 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 คือบอกตรงๆนะพี่คริสมันเหมือนเหมือนย้อนไปตั้งแต่เป้าหมายแรกๆเลย คือถ้าเรารู้อะไรเราเรามาแชร์ดีกว่าคือผมไม่รู้ว่าปีนี้ผมจะแชร์อะไรเลยพี่คริสผมบอกตรงๆแต่ถ้าว่าปีนี้ผมได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม
อืม อืม
ผมแชร์แน่นอน
โอเค
แล้วใช่คือเราเหมือนเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเหมือนผมกับพี่คริสเป็นเพื่อนกันเอ้ยเอิร์ธเอ็งรู้เรื่องนี้หรือยังวะอะไรเงี้ยอ่ะพี่คริสรู้แล้วเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเรียนรู้จากพี่นะแล้วเดี๋ยวผมไปแชร์ต่อให้เดี๋ยวเราคุยกันนะเราเราแชร์กันเออมันมันมัน moment ประมาณนี้มากกว่าพี่
อืม อืม โอเค อืม แสดงว่าสองศูนย์สองหก ไม่แน่ใจว่าจะมีเรื่องอะไรไหมเข้ามาเรียนรู้
ยังเลย
แต่ที่แน่ๆคือถ้ารู้แชร์เพื่อนๆแน่นอน
ยังเลย แชร์แน่นอนครับใช่ครับเรื่อยๆเลย
โอเค ได้ครับ ถ้างั้นวันนี้ผมต้องขอเป็นตัวแทนนักลงทุนไทยทุกคนนะครับ ที่ขอบคุณเอิร์ธที่มาให้ความรู้กับเราผ่านหนังสือแล้วก็ผ่านรายการในวันนี้นะครับก็ไว้มีโอกาสต้องขออนุญาตเชิญเอิร์ธมาคุยอีกโดยเฉพาะถ้ามี
โหยินดีมากๆพี่ ยินดีมากๆครับ ยินดีครับ
chapter ต่อไปที่แน่นอนว่าเรียนรู้ได้มาเนี่ยขอเชิญมา
ได้ครับได้ครับยินดีเลยครับพี่คริส
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
โหขอบคุณมากครับพี่คริสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ